คราวที่แล้วมาเนี่ยเป็นเหมือนกับเมนูอาหารคลีน
อือฮึ
วันนี้เลยแบบว่าเป็นแบบว่ากิมจิครับ
อ๋อ
แสดงว่าชอบเกาหลีมาก
ใช่
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Workpoint ช่อง 23 ร่วมกับ บริษัท 360 องศา เอ็นเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทจิ้วหวดจำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ
สนับสนุนโดย ด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
The Big Kitchen เปลี่ยนชีวิตพิชิตฝัน
Big Kitchen เปลี่ยนชีวิตพิชิตฝัน
เราปฏิบัติการกันในครัวใหญ่ครัวเตก้าร่วมสนับสนุนความอร่อยโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวครับ
พี่แซ็กอยากรู้แล้วครับวันนี้เราแบบว่ามีซุปตาติดๆกันมาเป็นใครครับ
ฮะ ก็ วันนี้ก็แบบเดิมเชฟ
ครับยังไงครับ
เรามี challenge กลับมาอีกซุปตาของเรากลับมาอีกครับ
กลับมาอีกแล้ว
เพราะว่าเขาติดใจไง
อ่าฮะ
เชฟทำครั้งที่แล้วโอ้โหเขาอุตส่าห์คิดมาเมนูยากน่าดูเลย
ผมกำลังนึกอยู่แต่คนนี้เนี่ย
ฮะ
พี่ยังบอกไม่หมดเพราะฉะนั้นเรานึกไม่ออกว่าเป็นใคร
ยังนึกไม่ออกใช่ไหม
ใช่
งั้นวันนี้นอกจากเขาจะเคยมาแล้วเขามาแบบโอปป้าเกาหลีเลยอ่ะ
ครับ โอปป้า
แสดงว่าหล่อแน่นอน
นะ
หนุ่มหล่อแน่นอนวันนี้
สาวๆ
นะ
วันนี้ต้องเตรียม
ต้องเตรียมดูเลย
ดูเลยครับ
งั้นไปดูนะเขาคือใครครับ
ครับ
คราวที่แล้วมาเนี่ยเป็นเหมือนกับเมนูอาหารคลีน
อือฮึ
วันนี้เลยแบบว่าเป็นแบบว่ากิมจิครับ
อ๋อ
แสดงว่าชอบเกาหลีมาก
ใช่ อืมเฟมนี่เองโอ้โห
เฟรมชวินโรจน์นะ
บอกได้เลยวันนี้สาวๆดูเราเพียบเลยครับพี่
มาแบบโอปป้าที่สำคัญ
<laughs> ครับ
ยังจะอยากจะมาโปรโมทหนังที่เขาเป็นพระเอกอีก
อ่าดีเลย
เขาบอกว่าเขาได้เล่นกับดาราดังอ่ะ
อือฮึ
คนนั้นยืนข้างๆเชฟอ่ะ
อ๋อฮะนี่ ผมตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นผมพี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอฟังเขาแล้วกันเอาละครับตอนนี้เราจะไปพบกับพระเอกของเราแล้วครับโอปป้า
อืม
มาแบบเกาหลีไปดูครับเฟรมชวินโรจน์จะมีเมนูพิชิตฝันในครั้งนี้อย่างไรครับ
ครับ อืม
โอ้โห วันนี้หนุ่มเฟมชวินโรจน์ของเราจัดเต็มชุดฮันบกมาเลยทีเดียวโอปป้ากว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
สวัสดีครับผมเฟมชวินโรจน์นะครับผม วันนี้ผมมาเยือน The Big Kitchen นะฮะ ผมเคยมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ผมบอกเลยว่าวันนี้ ผมมาทั้งทีต้องไม่ธรรมดา ดูจากการแต่งตัวของผม ดูจากอ c เซสซอรีของผม วันนี้ผมอยากจะกินเป็น หมูย่าง แบบว่าปิ้งย่างเกาหลี คัดสรรมาให้ผมหน่อยนะครับผม ทีมงานจัดมาขอหนึ่งชุด ไป โหกินมาแล้วครับกินมาแล้วครับผมปิ้งย่างเกาหลี อะไรครับเนี่ยขอปิ้งย่างเกาหลีไปได้หมูกระทะมาครับโอ้ไม่เป็นไร ไหนๆผมมาทั้งทีผมอยากได้เป็นอะไรที่มันเกาหลีให้มันเข้ากับธีมของการแต่งตัวผมวันนี้ผมขอเป็นซุปกิมจิแล้วกันครับโอ้โหแค่คิดก็ฟินแล้วฮะฝากด้วยนะครับพี่แซ็กและเชฟเอียน
โอ
อื้
พอโอปป้าเฟม
ม ครับ
มารอบนี้อยากกินเมนูเกาหลี
<laughs> เดี๋ยวจัดเลย
จัดเลยนะ
ครับ
ไปพบกับเขาเลยครับพบกับเฟมชวินโรจน์ครับ
สวัสดีครับพี่แซ็กครับเชฟ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเชิญเลยครับ
สวัสดีครับ 안녕하세
อ่
อ๋
요
าจ้า
อ
โอ้
มาถึงก็อันยอง
วันนี้ผมแบบจัดเต็มมากครับ
อ๋อ
อื
นี่
มอืม
ผมบอกครับผม
มาเป็นชุดฮันบกเลยนะ
ชุดฮันบกเลยฮะ
อ่า
ครับอืม
แล้วคือผมบอกเลยนะคราวที่แล้วมาเนี่ยเป็นเหมือนกับเมนูสุขภาพเป็นแบบว่าอกไก่อาหารคลีนตอนนั้น
อ่า อ่า
อืม
ออกกำลังกายครับเชฟครับแต่วันนี้เนี่ยผม
อ่า ปล่อยเพลง
ไม่ เริ่มเข้าที่แล้วเริ่มเข้าที่แล้ว
ไม่ใช่อ๋อเขายังเป็นพระเอกเหมือนเดิมนะต้อง
<laughs>
ครับผม
หล่อต้องหล่อ
วันนี้เลยแบบว่าอยากจะมาชิมแบบว่าเป็นเมนูที่อยากทานจริงๆ
อ่
ครับ
เป็นแบบว่ากิมจิซุปกิม
า
อืมอ
จิครับ
แสดงว่าชอบเกาหลี
๋อ
ใช
มาก
อ่าฮะ
ดังนั้นการแต่ง
่ใช่ครับ
ได้เลยได้ได้ซุปกิมจิอืม
ตัวก็ต้องตามนี้เลย อ่า
วันนี้ผมอยากทานแบบซุปกิมจิ
อ่า
อื ม
ซุปกิมจิแบบว่าเข้มข้นเลยครับเชฟ
ได้เลยครับ
ใส่ไข่กับเบคอน
อ่า
ไข่เบคอนอ่ะอันนี้ขอมาเพิ่มละ
แต่ที่ ใช่ แล้วคือ
อ่า
อ่า
ปกติเนี่ยซุปกิมจิจะมีเป็นเห็ดเข็มทองใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
อ่า
คราวนี้ผมอยากลองดูว่าถ้าเปลี่ยนจากเห็ดเข็มทองเป็นเห็ดออรินจิ
อ่า โอ้โห
อ่า
มันจะเข้ากันไหม
นี่ สี่อย่างแล้วนะครับเนี่ย
อันสี่แล้วเหรอครับอ่า
ครับผม
ยังครับนี่แค่ออเดิร์
อ่ะ
แค่ออเดิร์ฟอืมอืม
ฟครับยังอยากได้แบบว่าไก่ทอดด้วยไก่
ครับไก่
อ่า
ทอด
ทอด
ไก่ทอดกินกับซุปกิมจิแบบขอกินแบบควันออกหูเลยฮะ
อ่า
ห้าแล้วได้เดี๋ยวห้าอย่างแล้วครับอ่าฮะ
ห้าแล้วอ่ะ
ปิดท้ายเบาๆ
มีอีก
ข้าวหอมเกาหลี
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 ผมไม่ทำครับ
เฮ้ยเชฟ
ไม่ทำ
จะได้ยังไ
โอ
อ๋อ
ง้
ไม่ เฟรมแป้วแล้วถ้าเชฟไม่ทำเป็นผมทำนี่
เออมี
เฟรมจะกินไหวไหมเนี่ย
ทักทำดีกว่านะครับ
นี่ ตกลงเชฟเองจะจัดให้
แน่นอนครับ
6-7 อย่างที่ขอเนี่ย
คราวที่แล้วมากินอาหารคลีนคราวนี้มาแบบโอ้โหอาหารเกาหลี
เกาหลีซะหน่อย
เกาหลี
อืม
ฮะได้เลยนะ
ครับ
ได้ครับแน่นอน
แล้วมันจะพลิกแพลงอะไรไปได้สักแค่ไหนเพราะอยากกินซุปกิมจิ
ก็ ผมก็จะทำเป็นซุปกิมจิกับไก่ลิ้นชาให้ครับ
โอ
แสดงว่าไก่
อืม
้
เนี่ยต้องแบบว่ามีรสชาติแบบว่า hot and spicy เลยใช่ไหมครับเชฟ
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วของเขาเนี่ยจะออกหวานหน่อยนึงใช่ไหมครับเกาหลีเนี่ยแต่คนนี้เราก็แบบว่าเผ็ดกับเผ็ดร้อนอย่าง
ครับใช่ใช่ใช่
อ๋อ
นี้
อร่อยด้วยแน่นอน
อร่อยแน่นอน
อ่า
อื ม
หอมมากเลยครับ
อ่าฮะ
ลุ้นเหมือนกัน
อ่าฮะ
แต่ก่อนอื่นก่อนจะไปดูเมนูเข้ามาแบบนี้แล้ว
ครับ อ่าฮะ
แล้วเราสองคนจะอยู่แบบนี้เหรอเชฟ
โอ้โหงั้นก็ต้องไปเปลี่ยนชุดที่
เฮ้ย
เปลี่ยนชุดนะ
พี่
นี่
อ่ะเชฟไปเลยนะ1 2 3
โอ้ เฮ้ย
เป็นยังไงล่ะ พี่แซ็กกับเชฟเอียนก็เล่นใหญ่ไม่แพ้เฟมเลยจริงๆ เรียกว่าตอนนี้ในครัวของเราเต็มไปด้วยโอปป้าที่ดูเหมือนหลุดออกมาจากซีรีส์เกาหลีแนวพีเรียดยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับ
อ๋อแต่ว่าเท่นะ
ได้อยู่
เราไม่เคยมีแบบนี้เลยนะเชฟ
ผมกลัวดิเดี๋ยวจะไฟลุกขึ้นมาบนมือเลยครับผมเป็นมายากล
เสื้อยาวมาก
อ่า
และความสนุกก็ได้ปะทุขึ้นแล้ว ซึ่งโอปป้าเอียนและโอปป้าแซ็กจะร่วมกันเนรมิตเมนูตามโจทย์พิชิตฝันให้กับคนชอบกินซุปกิมจิอย่างเฟมชวินโรจน์ได้สุดอลังการแค่ไหนต้องมาตามลุ้นกัน ที่แน่ๆ ไก่ลิ้นชาที่เชฟเอียนจะเสิร์ฟมาเคียงคู่กับเมนูนี้รับรองแปลกและแหวกแนวถูกใจคุณผู้ชมอย่างแน่นอน อดใจรอสักครู่ ช่วงหน้าได้รู้กัน อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ
สนับสนุนโดยตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทอง น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
กลับมาชมกันต่อในช่วงที่ 2 ซึ่งช่วงนี้เชฟเอียนจะเริ่มลงทำเมนูซุปกิมจิไก่ลิ้นชา เมนูพิชิตฝันของหนุ่มเฟมชวินโรจน์ที่วันนี้เชฟเอียนทำซุปกิมจิเอาใจเฟมด้วยการเปลี่ยนจากเห็ดเข็มทองเป็นเห็ดออรินจิที่มี texture คล้ายกินเนื้อสัตว์พร้อมเสิร์ฟสูตรไก่ลิ้นชาสุดแหวกมาให้ได้พิสูจน์และนี่ก็คือส่วนผสมทั้งหมดที่คุณผู้ชมสามารถติดตามสูตรเต็มๆได้ที่ Facebook ของรายการ ส่วนตอนนี้เราไปติดตามขั้นตอนทั้งหมดของเมนูนี้กันเลยครับ
อ่า
แล้วก็มาต่อเลยนะครับ
อืม
หั่นผ่าครึ่งนะครับหลังจากนั้นแล้วก็จุกปลายออกนะครับแล้วก็มีช่วงโคนนะครับตรงนี้เป็นรากเขาเอาออกเหมือนกันนะครับ
เอาออกเหมือนกัน
อ่า
ตัดเฉียงประมาณ 45องศานะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเสื้อนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับว่าทำเสร็จแล้วก็เช็ดได้เลย
จริงเหรอครับเชฟ
ครับครับ
มันเป็นเทคนิคใหม่ป่ะครับ
ใช่เทคนิคใหม่
ไม่น่านะเชฟนะ
ไม่น่าหรอก
ครับผม
นะครับ
อ่ะ
ครับผม
ส่วนที่2 นะครับก็จะเป็นเห็ดนะฮะ
ครับ อ่า
เช่นเดียวกันนะครับนี่ก็เช็ดไปเช็ดมาได้เลยนะครับ
เชฟครับ
เชฟครับไม่ต้องถึงกับบางมากเนาะใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับผมไปถึงบางมากครับและไม่เอานิ้วครับ
อ่าครับครับครับ
นี้
มา
จะต้องขอน้ำพี่แซ็ก
ครับ
4 ขวดได้ไหมครับน้ำดื่มนะครับ
ครับ น้ำดื่ม 4 ขวดเลยนะครับ
ครับผมน้ำนี่น้ำอะไรครับ
เอ๊ะ นี่น้ำอะไรครับเนี่ย
อ๋อน้ำสถานีรักโลก
น้ำสถานีมีตุ๊กตาเลยด้วยครับ
อ๋อนี่พี่แซ็กนี่ครับนี่ครับนี่
โอ้เหมือนไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับ โอ้โหเชฟช่วยกันชงน่าดูนะครับ
ครับส่วนเต้าหู้นะครับเป็นเต้าหู้อ่อน แล้วผมก็จะหั่น เราก็จะมาหั่น แต่ละฝากก็ นะครับ
ตอกไข่ใช่ไหมฮะ
ตอกไข่ครับผมเชฟขอทีละใบก่อนก็แล้วกันนะครับตอนนี้
ได้ครับ
น้ำของเราก็เริ่มใกล้เดือดแล้วนะครับสวยงามนะครับผม
อืม
ครับผม
ช่วยใส่
นะครับ
กิมจิลงไปแล้วก็ผมก็จะมี หอมใหญ่นะครับเพิ่มความหวาน
อืมกิมจินี่คือซื้อสำเร็จมาเลย
ครับผมสะดวกเลยนะครับที่ขอไว้ครับอย่างแรกเบคอน
นะครับ อ่า
โอ้ยนี่เลย
นะครับจะหอมมากเห็ดเข็มทองไม่เอา
อ่า
ขอเป็น
เห็ดออรินจิ
ออเรนจี
อ๋
ครับผม
นะครับผม
อ
คนให้เขาเข้าด้วยกันก่อนนะครับ
เฮ้ยแต่ผมบอกเลยวันนี้เราแต่งตัวทำอาหารหายากนะ
ใช่อะดิอ่า
ไม่ค่อยได้มีนะ ผมว่าวันนี้อาจจะถูกใจสายแบบอาหารเกาหลีไม่แน่นะทุกคนเทปหน้าเชฟเอียนอาจจะใส่ชุดโกโกวาก็ได้
ครับ
อ่า
โอ้โห
มาเต้นเนี่ย
ตอนนี้ก็
เดือนแล้วใช่ไหมครับเชฟ
เดือดแล้ว
โอ้
อุ้ย
นะครับ
ว้าว
ตอนนี้ก็จะขอพริกแซกขอซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งนะครับ
ครับ ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลาก
แล้ว
นี
ครับผม
ทองครับ
่ครับผม
ขอบคุณครับแล้วก็ขอ ซอสหอยนางรมด้วยครับ
ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว
วันนี้ผมก็จะต่อด้วยนะครับ เต้าหู้
อ่า
อ่อนนะครับ ผมก็จะต่อด้วยต้นหอมนะครับที่หั่นไว้เป็นปล้องๆนะครับตามด้วยไข่นะครับ
ไข่ฟองเดียวพอเหรอครับเชฟ
เดี๋ยว2นะครับ
สองนะฮะ
ครับผม เดี๋ยวเราจะกับต้นหอมเพิ่มนะครับแล้วก็อันที่2เราจะแบบว่าใส่ลงไปในปีกไก่ของเรา
อืม
นะครับผม
เฮ้ยตอนนี้มาถึงหรือยังไม่รู้ปีกไก่มาจาก
นี่
อ่า
เกาหลีเนี่ย
น่าจะกำลังมา
เครื่องลงยังเครื่องลงยังอ่า
น่ากำลังจะมาถึงแล้วครับใช่
น่าจะต้องรีบพุ่งมาเลย กลิ่นได้แล้วแต่ซอสนี่ยังไม่ใส่ใช่ไหมครับ
ยังครับผมเดี๋ยวนั้นจะเป็นสำหรับปีกไก่ครับ
อ๋
ตอนนี้ปิด
อ๋อ
อ
ฝาไว้ก่อน อันนี้ก็ได้ถึงเวลาแล้วนะครับว่าปีกไก่สั่งตรงมาจากเกาหลีครับผ
อ่า
โอ้โห
ม
อ๋อต้องมาแล้ว
มาแล้วครับผมมาแล้ว
อ่า
มา
เชิญ
ขอเบิกหน่อยครับผม
มาเลยครับ
อ่าอ่ามาเลยครับโอ้
โอ้โห
โอ
โอ
นี่เลยนะค้รับสั่งตรงมาจากเกาหลี
้
โอ
นี่ค้รับ
สั่งกรุงพิเศษเลยนะ
สั่งกรุงชัยครับผม
อ่า
เฮ้ย
ภาษาไทยก็พูดไม่ได้ครับผมภาษาเกาหลีก็พูดไม่ได้ครับ
อ๋อ
อันยองเซโย
พูดไม่ได้ทั้งสองภาษาเลยครับ
เอา โอ้โหชุดเขาจัดเต็มมากเลยนะเนี่ย
อ่า
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
อ๋อไหว้ไทยก็ยังได้ด้วยอ่า
ครับ ไม่ได้อย่างเดียว่มาแล
นี
อ่
้วปีกไก
มาถึงนี่เลย
่
ผมรอเลยครับนี่
มาจากเกาหลีจริงเหรอฮะ
ใช่ครับผมนี่
เอ้ผมเห็นมีใครไปเดินแถวตลาดตรงนี้ไม่ใช่เหรอฮะ
ไม่ใช
โอ้ยพี่ไม่
เอาไม่ใช่อ๋อ
่
โอ้โหนี่ลงเครื่องมาเลย
ไม่ใช่เหรอ อ๋อเหรออ่า
นะครับตอนนี้ก็จะมี ส่วนผสมไก่ลิ้นชา
ไก่ลิ้นชา เฮ้ยถ้าวันนี้ผมกินยังไงก็ต้องลิ้นชาใช่ไหมครับวันนี้
ใช่ครับผม
ส่วนประกอบที่ทำให้เป็นลิ้นชานี่คืออะไรครับเชฟ
เราก็จะมีนี่เลยครับอันนี้เป็นผงหม่าล่าครับ
อ๋อหม่าล่า
อ๋อหม่าล่า
นะครับแล้วคราวนี้เราก็จะมาคลุกนะครับกับแป้ง
อ่า
ขอแป้งฉลากทองเลยครับ
แป้งฉลากทองนะครับ
อืม
ผมตัดให้เชฟเลยนะ
ผมก็จะใส่
ผงหม่าล่าลงไปเนาะ
ผงหม่าล่าลงไปก่อน
ชอบเผ็ดมากๆก็ใส่เยอะๆ
ครับผม
เกี่ยวไหมครับ
แล้วแต่คน
เกลือนะครับพริกไทย
ชอบสไปซี่มากก็ใส่เยอะๆไปเลย
ได้พี่เอาแบบแซ่บๆเลย
นะครับอันนี้เกลือพริกไทยครับ
ผมคิดว่าต้องมีคนทำตามแน่ๆ
อ่า
อันนี้มีผงกระเทียมครับ
อืม
โอเคนะครับตอนนี้เราก็ฝากให้เฟรมนะครับเอาไก่พักไว้ในจานฟ้าเนี่ยนะครับผมเสร็จแล้วก็ฝากพี่แซ็คขอโบแก้ว
ครับ ได้เลยครับ
ครับ
ใส่น้ำแข็งนะครับ แล้วก็ขอน้ำ
อืม
ดื่มของพี่แซ็คด้วย
ครับ
นะครับ ผมจะ ได้เลยครับ ให้เฟรมนะครับช่วยกวาดแป้งเข้าไปในโบแก้วนี้เลยครับผม
เอาเข้ามาในนี้ฮะ
ใช่ครับผม
ได้ครับ
อืม
ทำได้ดีครับผม
อ๋อเดี๋ยวจะผสมแป้งในน้ำเย็น
ครับผม
แล้วเพิ่มความเย็นโดยการใช้น้ำแข็ง
ครับเดี๋ยวเราจะมาชุบอีกทีหนึ่งเราขอแป้งพี่แซกอีกหนึ่งถุงครับแป้งทอดครับ
อ่ะ อ่า ปุ๊บ
อุ้ยใส่หม่าล่าเพิ่ม
เติมหม่าล่าเข้าไปอีกโอ้โ
ครับผม
เอาให้มันลิ้นชากันไปเลยวันนี้ฮะ
ห อ่าใช่ใช่ชื่อเมนูไง
ไก่ลิ้นชา
อ่า
ผงกระเทียมนะครับ
อ่า
ผมบอกเลยว่าลิ้นอาจจะไม่ใช่แค่ลิ้นอย่างเดียวที่ชา
ครับผม
อะไรอีกฮะ
ทั้งหน้าเลยครับผม
อ๋ออ่า
ก็เอามือเนี้ยใส่เข้าไปแล้วก็เอามือนี้เปียกโอเคแล้วเอามือนี้หยิบขึ้นโอเคแล้วก็มาทิ้งไว้นี้ให้เชฟอันนั้นก็จะเปียกเอาจุ่มให้ทั่วเลยครับผมจุ่มให้ทั่ว
ครับ แค่นี้เลยฮะ จุ่มให้ทั่ว ปึ๊บ
โอเคแล้วก็วางไว้ตรงกลางเลยครับผมโอเคดี
ครับ อยากได้เกล็ดมากเกล็ดน้อยก็แล้วแต่แป้งที่เราจะใส่ใช่ไหมครับเชฟตอนเอาลงไป
ใช่ครับก็คือเราต้องแบบจะชุบทั้งสองครั้งครับก็คือแป้งแห้งก่อนเพื่อต้องการที่จะให้แป้งแห้งเนี่ยไปชุบตรงแป้งเปียกนะครับตัวคือตัวนี้นะครับ
อืม ครับ ครับ
อ่า
เพื่อให้เขาได้ติด
ไม่งั้นมันจะไม่อยู่
ใช่ครับนะฮะ
ว้า
โอเค
เรียกว่าเทคนิคชุบแป้งทอดนี้จะทำให้ปีกไก่มีขนาดใหญ่ขึ้น texture ของแป้งจะเกาะกันเป็นเกล็ดสวยงาม ซึ่งคุณผู้ชมต้องมาจับตาดูให้ดีกันนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาด ที่สำคัญซุปกิมจิก็เป็นสูตรแบบต้นตำรับเกาหลี พร้อมเสิร์ฟความพิเศษเปลี่ยนจากเห็ดเข็มทองเป็นเห็ดออรินจิ ที่มีรสสัมผัสคล้ายได้กินเนื้อสัตว์ในซุปนี้นั่นเอง ส่วนตอนนี้เราจะปล่อยให้เชฟเอียนทอดไก่จนสุกเหลืองหอม แล้วช่วงหน้าจะกลับมาดูขั้นตอนการทำไก่ลิ้นชากันต่อสักครู่เดียวครับ
สนับสนุนโดยตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ ซึ่งตอนนี้เมนูซุปกิมจิกับไก่ลิ้นชาก็ใกล้ความจริงเต็มที่สำหรับซุปกิมจิรสชาติเข้มข้นได้ที่แล้ว ส่วนไก่ทอดก็กำลังทอดกรอบเหลืองสวยงาม ซึ่งขั้นตอนต่อไปเราจะมาดูเชฟเอียนจะใช้เทคนิคอะไรในการทำให้ไก่ทอดธรรมดาธรรมดาให้เป็นไก่ลิ้นชาไปติดตามกันเลยครับ
นะครับตอนนี้เรามาต่อกันซุปของเราเด็ดเรียบร้อยแล้วไก่เริ่มที่จะได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะให้เฟรมนะครับนำกุชชังหมดเลยนะครับใส่ในโบนี้
ครับ ได้ครับใส่มานี้นะฮะ
ครับผมแล้วก็ใส่ด้วยน้ำเชื่อม
อืม
ครับ
อืม
ข้าวโพดนะครับผมจะนำไก่ออกนะครับ
ขั้นตอนนี้คือทำอะไรครับเชฟ
เราจะมาคลุกนะครับ
เอาไก่ที่ทอดมาคลุกในโกจูจัง
ครับ ครับผม
อืม
กับน้ำเชื่อมข้าวโพด
ครับ
อืม
วันนี้ผมพอได้อยู่ไหมครับพี่
ได้โหมาดคุณนี่ใช้ได้เลย
มาดได้อยู่นะเป็นเชฟเฟรมอยู่นะวันนี้
อ่า อ่า
เชฟเฟรม มาต่อซุปกิมจิของเรานะครับผมก็จะนำ
อ่า อ๋อจะตักเสิร์ฟแล้วนะครับอืม
โอ้ย
เราก็จะเอาไข่ที่เราตอกใส่ไว้นะครับไว้ด้านบน
คือกลิ่นทะลุแมสมากครับตอนนี้
อ่า
ผมประทับใจมากวันนี้ได้เห็ดออรินจิซึ่งแบบปกติเราจะเป็นแบบเห็ดเข็มทอง
อือหือ อ่า
เราก็ใส่เบคอนเข้าไปอีกอื้อหือ
นะครับอันนี้ก็จบไปแล้วหนึ่ง
แต่ทุกอย่างลงตัวเชฟเอียนบอกว่าทุกอย่างลงตัวแน่นอน
อ่า
อ่า
พอหลังจากนั้นแล้วนะครับอยากจะให้เฟรมนะครับทา
ทาไปที่ไก่เลยนะพี่
นะครับ ครับทาไปที่ไก่
อ๋
ได้ครับเชฟ
เลยนะครับจะให้
อไม่เอามาคลุก
มา ไก่มาทีละชิ้นเลยครับผม แต่ถ้าสมมติเราเอาไปคลุกเลยเนี่ยเดี๋ยวเปลือก ที่กรอบๆนี่มันจะหลุดออกมาหมดเลยครับ
อ๋อ อ๋อแต่อย่างนี้เห็นแบบนี้แล้วมันแบบมันน่ากินมาก ยิ่งเชฟโรยต้นหอมใส่เข้าไปเนาะโอ้โห
พอเลย
สีสันมันตัดกันน่ากินมาก
โอเคครับ
บอกได้เลยว่ายังกรอบอยู่เลยครับ
อืม
ต้องถาม เฟรมได้เลยเพราะว่าเขาทาแล้วเขาต้องรู้สึกเพราะว่ามันมีใช่ไหมครับ
รู้สึกมันเกล็ดๆครับมันกรุบ
ใช่ไหมครับนะกรอบๆใช่ไหมครับ
อ่า
ๆใช่ครับ
ไม่งั้นคุณจะโดนไล่กลับบ้านนะเนี่ยคุณทำช้าเนี่ยฮะ
โอ้โหเร่งเครื่องเลยครับเนี่ย
อ่า
อื
พอทาซอสเข้าไปนี่น่ากินมาก
โอเค ผมว่าตอนนี้พอก่อนเลยนะครับ 3ชิ้น
อ่า
อืม
นะครับ
ที่เหลือนี่คือของผมใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่แจ๊ค
<laughs> โอ้สวยงามมาก
ครับโอเคนะครับวันนี้เราก็
โอ้โหนี่ที่ผม request ไว้ทั้งหมดเลย
ใช่ครับที่เฟรมขอไว้นะครับ
ได้ครบเลย ครับผม
วันนี้ก็เพิ่มมีสาหร่ายให้นะครับ
อ่า
กินเคียงไปนะครับจริงๆยังไม่อยากจะใส่ลงไปในซุปเพราะว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวมันเหี่ยวเนาะ
ใช่ครับผม
อ๋อใส่ตามทีหลัง
ใช่ไหมฮะ
นี่
จริงๆเวลาทานพวกอาหารเกาหลีเนี่ยผมชอบแบบว่าเอามาห่อข้าวเนาะพี่
ใส่ตอนกิน อ่า อ๋อ
นะฮะใช่แล้ว
อืม
หมายความว่าตรงกลางนี่คือข้าวใช่ไหมครับ
นี่ข้าวเกาหลี
อ่าข้าวเกาหลีที่คุณอยากได้
เอาว่าวันนี้เนี่ยหน้าผมเป็นกิมจิแน่นอน
นะ อ่า
กิมจิเต็มไปหมดเลยนะฮะ
อ่า
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับซุปกิมจิกับไก่ลิ้นชาครับ
เรียบร้อย เย
เมนูพิชิตฝันข้องเฟรมชวินโรจน์ครับ
ขอบคุณครับ
และนี่ก็คือเมนูซุปกิมจิชิเกะหรือซุปกิมจิแบบสูตรต้นตำรับที่เชฟเอียนตั้งใจอยากให้เฟรมหรือคุณผู้ชมที่ชอบกินเมนูนี้ได้สัมผัสกับรสชาติ original ที่บวกกับความพิเศษที่เชฟเอียนเติมเข้าไปตามโจทย์โดยการเปลี่ยนจากเห็ดเข็มทองธรรมดาธรรมดามาเป็นเห็ดออรินจิให้รสสัมผัสที่เหมือนเติมเนื้อสัตว์ลงไปในซุปกิมจิชามนี้แถมกินคู่กับไก่ลิ้นชาที่ได้ความเผ็ดจากผงพริกหม่าล่าผสมกับซอสพริกเกาหลีโคชูจังให้ได้รสชาติ hot and spicy ซึ่งรสชาติทั้งหมดนี้จะพิชิตฝันเฟรมชวินโรจน์หรือไม่ไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ
ไม่ไหวแล้วครับพี่แซ็ค
ไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ได้เลยไหมฮะ
อ่า
อ้าวลุยเลย
อ่ะลุยเลย
อ่าเชฟให้ลุยแล้ว
จาน
ขออนุญาตถอดแมสนะครับ
เอาเลย
โอเค
เดี๋ยวเชฟจะเสิร์ฟให้คุณด้วยครับ
อ๋อ
ให้เฟรมจัดการเลยลุยเลย
อ่
ลุยเลยนะ
ได้เลย
า
ฮะขอชิมกิมจิก่อนแล้วกัน
ครับ
กิมจิฮะ
โอเค
ดูกิมจิก่อนว่าเข้มข้นประมาณไหนกิมจิมีหลายแบบมากเลยเนาะเชฟ
ใช่ครับผม
อ่า
นะฮะ นี่ก็ตัวนี้ก็จะเป็นแบบว่า basic หน่อยนึง
อันนี้เรียกว่า warm แล้วกัน กิมจิกับข้าว
วอร์ม
ครับ
ตักขึ้นมาให้เห็นกันก่อนนะครับผม
อืม
เบคอนด้วยสักหน่อยหนึ่ง
สิ่งที่ขอ อันดับแรกก็ซุปกิมจิก่อนเลยนะครับ อืม
เบคอนสักหน่อยหนึ่ง
แล้วก็ชิมอย่างไม่เกรงใจใครเลยนะก็แบบ
มาทำไมครับ
เหมือนเขากินแบบว่า ปกติเลยนะเนี่ย
เหมือนเข้าครัวลุยเองเลยครับพี่
อ่า อ่าต่อไปก็ ไก่ลิ้นชา
อื้อฮือ
ไก่ลิ้นชา มา
ไก่ทอดลิ้นชามา
นี่ดูเกล็ดเขานะฮะที่เราทอดกันเมื่อกี้นี้นี่ดูเกล็ดเขานะที่มัน
อ่า
อืม
ฟูๆนะครับผม
อ่า
แล้วก็ป้ายด้วยซอสโคชูจังนะครับผมจะเป็นยังไงลองดูดีกว่า
อ่านี่เฉพาะส่วนที่เป็นแป้ง
อื้อฮือ
นะเวลามันกินแล้วมันแบบฟินมากเลยนะเนี่ย
อืม อ
<laughs>
ร่อยครับผม
อร่อย
อ่า
ตะเกียบนะ
ตอนนี้เขาก็กำลังรองให้ครบเนื่องจากว่าเขาขอมาเยอะงั้นเขาก็เลยต้องชิม
อืม
ใช่
นานกว่าคนอื่นหน่อย อ่า
มาชิมในส่วนของเนื้อบ้างดีกว่านะครับผมนี่
ครับอืม อืม
อร่อยครับทีมงานพักกองเลยไหมครับตอนนี้
อืม
อือฮึ
อ่า
พี่แซ็กก็จะทรมานคนดูไปถึงไหนครับไม่บอกให้เฟรมหยุดกินเลยนะครับ
ครับ <laughs> คือเขาขอหลายอย่าง
อ่า
เขาก็เลยต้องชิมให้ครบทุกอย่าง
ครับ
เสร็จแล้วเขาก็ไม่ยอมวางเราก็เลยเบรกเขาไม่ได้
<laughs>
อ่ะบรรยายทีละอย่างเลยตามที่
ครับ
อืม
เป็นโจทย์ของคุณเนี่ย
เอาเริ่มที่ซุปกิมจิก่อนเลยผมว่าซุปกิมจิเนี่ย
อ่า
ใส่เบคอนกับเห็ดออรินจิเข้าไปมันก็เข้ากันนะเชฟก็รู้สึกว่ารสชาติมันตัดกันดีแล้วก็ยิ่งเมื่อกี้ร้อนๆเนี่ยตอกไข่
อืม
อ่า
เข้าไปเนี่ยรู้สึกว่าแบบมันลงตัวมาก
อ่า
อื
ใช่ครับผมก็ถือว่าชอบเลยสำหรับซุปกิ
ม
อืม
มจิ
ครับ
ครับ
นะครับส่วนไก่เนี่ย
อือหือ
ทีเด็ดของเขาเลยคือแป้งมันกรอบฟู
ครับ อือ
อืม
แล้วก็เป็นเกล็ดด้วยคือผมได้สูตรละเดี๋ยว
หือ อ่
อ่า
ผมจะกลับไปลองทำที่บ้าน
า
อ่
ด้วย
อือหื
นะฮะก็
า
อ
ซอสนี้ก็ถือว่าอร่อยเลยสำหรับซอสโคชูจัง
อ่า แล้วความเผ็ดของหม่าล่าลิ้นชาเลยไหม
โหคืออันนี้คือซอสนำเลยคือ
อืม
อืม
จริงๆแล้ว เหมือนที่คุณผู้ชมเนี่ยถ้าดูนะอาจจะแบบว่าบางคนอาจจะไม่ชอบซอสเยอะก็แล้วแต่เรา
อือ
อืม
ไม่ต้องทาเยอะมากก็ได้อะไรเงี้ยแต่อย่างของเฟรมเนี่ยชอบแบบรสชาติให้มัน
หือ อืม
นะ
นำอ่ะ
มันต้องเข้มข้น
อืม
ให้มันเข้มข้นนำมาเลยเรา
อืม
ก็ชอบใช่ครับผมก็ถือว่าอันนี้ก็แซ่บมากไฟลุกเลยนะ
อ่า
อือ
อ่า
ครับผม
หือ
ส่วนกิมจิอื่นๆก็ เป็นเครื่องเคียงที่ลงตัวมากๆวันนี้บอกเลยนะว่า
อ่า
happy ครับพี่แซ็ค
อือ
อ่า
ครับผม
หือ
นี่คุณมาทั้งสองครั้งแล้วนะแล้ว
ใช่ครับ
อืม
เชฟเป็นไงครั้งนี้เชฟพิชิตฝันคุณได้ไหม
อืม
สุดยอดเลยครับวันนี้ได้สูตรได้อะไรต่างๆไปเพียบเดี๋ยวกลับไปทำให้คุณพ่อคุณแม่ใ
อ่า
อื
ห้น้อง
ม
อ่า
ชายทานด้วยเลย
อ่
โอ้โ
ขอบคุณ
า
ห
เชฟเอียนมาก
ขอบคุณ
อ่
ครับ
ครับ
ขอบคุณ
า
ผม
พี่แซ็คด้วยนะครับ
ครับเชฟเอียนครับ
ครับ
ครับผม
ที่เชฟเอียนทำทั้งหมดนะครับเผื่อผู้ชมทางบ้านอยากจะดูส่วนผสมต่างๆเพิ่มเติมครับยังไงครับ
อืม ครับวันนี้ค่อนข้างที่เยอะนิดนึงนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าหลังจากจบรายการเรียบร้อยแล้วเข้าไปที่ Facebook Fanpage นะครับเราจะขึ้นส่วนผสมนะครับวิธีทำให้นะครับแต่ถ้าสมมุติอยากจะเห็นเฟรมนะครับคลุก
อ่า
ปีกไก่ทอดนี่เลยนะครับปีกไก่เกาหลีทอดนี่เลยนะครับพี่แซ็กนะครับแบบว่าช่วยเก็บชายเสื้อให้เรานะครับ แล้วก็เราทั้ง3 คนเนี่ย
งานเป็นงานหนักตลอดรายการ
มี action นะครับกำลังเคลื่อนไหวกันอยู่เลยนี่เลยครับผม
อ่า ครับก็ดูที่ YouTube Channel ช่องสถานีรักโลกนะครับทันทีที่จบรายการก็จะมีให้ผู้ชมชมทันทีครับ
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณเฟรมนะที่มา
โอ้โห
คิดเมนูให้คุณผู้ชมทางบ้านผมว่าทุกคนหลายๆคนอยาก
อือหือ อือ
โจทย์
ทำตาม
หือ
ยากเลยแต่ว่า จัดเต็มแน่นอนวันนี้
แต่พอทำออกมาแล้วเป็นเมนูที่แบบ
แต่ ไม่เต็มมาดูได้ไงถึงครับว่านี่เต็มไหมครับที่
โอ้โห
ทุกคนทำให้เฟรมเลย
ขอบคุณมากครับพี่แจ๊คครับ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ทางช่องรายการ
มาก
ครับขอบคุณครับเชฟครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ๆอ่ะเฟรมฝากผลงานให้คุณผู้ชมทางบ้าน
ขอบคุณครับ
อ่า
หน่อย
ก็ฝากติดตามนะครับเดี๋ยวในปีนี้จะมีซีรีส์อีก2เรื่องนะครับทาง
อืม
VTV กลางปีนี้แล้วก็มีของ Netflix นะครับช่วงปลายปีที่สำคัญนี้ไม่ได้
อืม
อ่า
อ่
เลย
อ่า
กับทางบริษัท360องศา
า
เอ็นเตอร์เทนเมนต์นะครับก็จะมีภาพยนตร์เรื่อง The Seed นะครับยังไงก็จะฉายเมื่อไหร่เดี๋ยวรอติดตามผมน่าจะภายในปีนี้แน่นอนครับ
ครับ อ่า เล่นกับดาราดังที่สุดในโลกอยู่ข้างๆตรงนี้
อืม
อยู่ข้างๆผม
ด้วย
อื
เลยนะครับผม
ม
คุณครูนะครับ
อ้าวผมนึกว่าผม ไม่ใช่
เชฟ
นี่เลยครับ
ก็ฝากคุณผู้ชม
ต้องหลบให้
พี่
ติดตาม
เขาหน่อย
แซ็กใช่ครับไม่ผมว่าชอบ
ครับใช่ใช่
ขิงเขาครับชอบขิงเขา
ก็ฝากคุณผู้ชมติดตามนะครับผลงานของเราทั้งคู่นะครับอ่ะ
ใช่ครับผม ฝากด้วยนะครับ
สัปดาห์หน้าครับเราจะมาตามกันต่อนะครับว่าซุปตาท่านไหนจะมาอยู่ตรงนี้แต่เราจะใส่ชุดนี้แค่เทปนี้เทปเดียว
ครับผม
เทปหน้าเราจะ
เปียกตอนนี้เปียกไปหมดแล้วครับพี่แซ็ก
เห็นไหมครับพิเศษที่สุดเพราะเพื่อเฟรมนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
มาตามดูนะครับว่าซุปตาท่านต่อไปจะเป็นใครและเมนูพิชิตฝันของเขานั้นจะมหัศจรรย์หรือว่าจะทำให้เชฟเอียนรังสรรค์ได้แปลกใหม่แค่ไหนพบกันเสาร์หน้า 9:30 นทาง Workpoint ช่อง 23 วันนี้เรา 3 คนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
เชิญเฟรมมา
อื ม
ขอขอบคุณบริษัทตราแม่ครัวจำกัด
เป็นยังไงบ้างนะครับผมถูกใจสายเกาไหมล่ะฮะสำหรับเมนูนี้สำหรับใครที่อยากติดตามชมเมนูอื่นๆแล้วก็อาหารอื่นๆที่น่าทานเนี่ยติดตามได้เลยนะครับผมทางนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกุ้งกุ้งไว้ด้วยนะครับผมกับช่องสถานีรักโลกครับ